ก่อนที่เราจะเรียนรู้และก็ทำกิจกรรมต่างๆนะคะเรา พร้อมหรือยังคะเด็กๆพร้อมแล้ว1นิ้ว
พร้อมแล้ว หนึ่งนิ้ว
เด็กๆชู1นิ้ว
นิ้ว
หนอนกระดึบกระดึบ
หนอนกระดึบกระดึบกระดึบ
นุ่นขา2นิ้ว
สองนิ้ว
กระต่ายกระต่ายกระต่ายเจมส์ครับ3นิ้ว
สาม
แมวเหมียวแมวเหมียวแมวเหมียว4นิ้ว
สี่นิ้ว
แมงมุมแมงมุมแมงมุม
ไปเข้าไป
5นิ้ว
ไป
สวัสดีค่ะ อีกครั้งหนึ่ง1นิ้ว
หนึ่งนิ้ว
หนอนกระดึบกระดึบ
หนอนกระดึบกระดึบ
2นิ้ว
สองนิ้ว
กระต่ายกระต่ายกระต่ายพัดเบิร์ด
กระต่ายกระต่าย
พัดเบิร์ดครับ3นิ้ว
สามนิ้วสาม
แมวเหมียวแมวเหมียวแมวเหมียว4นิ้ว
สี่นิ้ว
แมงมุมแมงมุมแมงมุม
แมงมุม
5นิ้ว
ห้านิ้ว
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะให้เด็กๆนะคะเรียนรู้ ในหน่วย ครอบครัวสุขสันต์นะคะครอบครัวสุขสันต์เป็นอย่างไรบ้างเด็กๆพร้อมที่รับการเรียนรู้หรือยังคะ พร้อมแล้ว มือวางไว้บนตัก ช่างน่ารักน่ารักจริงๆพัดเปิดครับพร้อมนะคะโอเค เดี๋ยววันนี้เราคุณครูเก๋มี วิดีโอนะคะเกี่ยวกับการบริจาคให้เด็กฟังเด็กๆพร้อมนะคะพร้อมแล้วมือวางบนตักค่ะคุณเจน ดูนะคะ เจมส์ครับนั่งดีๆพี่เบิร์ดครับพี่เบิร์ด พี่เบิร์ด ครับดูเร็ว ดูทีวีจี้ทีวีเป็นไงลูก
ทีวีเป็นแส
พี่เบิร์ด พี่เบิร์ดครับ พี่เบิร์ด พี่เบิร์ด ไปแล้วพี่ พี่เบิร์ด พี่เบิร์ด เก็บเท้านะครับพี่เบิร์ด จากเมื่อกี้นี้นะคะเราได้ดูวิดีโอในวิดีโอนี้เขาบอกว่า มีนักแสดงพี่คนหนึ่งเขาบอกว่า เขาจะ นำสิ่งของใช่ไหมคะ
ใช่
นำเงินส่วนที่เหลือ
ใช่ค่ะ
ฟังก่อนฟังคุณครูอธิบายแป๊บหนึ่งโอเค เขาจะนำสิ่งของนำเงินที่เหลือไปบริจาคใส่กล่องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะไปช่วยเหลือของคนอื่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เช่นเดียวกันเราเป็นเด็ก เราก็ ทำแบบพี่ๆเขาได้โอเค โอเคไหมคะ
โอเค
วันนี้คุณครูเก๋ จะ บอกกับเด็กๆว่าสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยครอบครัวใช่ไหม
ใช่
ในห้องเราก็จะมีอยู่2ครอบครัวจะมีครอบครัวของพัดเวิร์ด พัดเวิร์ดเชิญครับ พัดเวิร์ดมาหาคุณครูเก๋ตรงนี้ นะคะ มีครอบครัวของน้องพัดเวิร์ดพัดเวิร์ดอยู่นี้ไอ้มอง เดี๋ยวคุณครูเก๋ขออนุญาตนั่งข้างล่างดีกว่าเดี๋ยวเด็กๆมองไม่เห็นเนาะ ปึ๊บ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  จะมีนะคะพัดเวิร์ดเป็นพัดเวิร์ดเขาจะเป็น ผู้ที่ นำสิ่งของมาบริจาคให้กับน้องเรามาดูซิพี่พัดเวิ นำสิ่งของมาบริจาคให้น้องอะไรอ่ะนั่งลงแล้วไปนั่งตรงเก๋พร้อมนะคะ มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง คือครอบครัวของน้องพัดเวิร์ดเด็กๆนั่งมือวางบนตัก มีครอบครัวของน้องพัดเวิร์ดเนี่ยเขาก็จะมีคุณพ่อ มีคุณแม่พัดเวิร์ดแล้วก็มีพัดเวิร์ดแล้วก็มีพี่สาว ครอบครัวของพัดเวิร์ดมีอยู่4คนใช่ไหมคะ และแล้วในห้องของเราก็จะมีอีกครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวของน้องออนิว ออนิวก็จะมีคุณพ่อ มีคุณแม่ แล้วก็มีน้องออนิว โอเค แล้วก็คุณแม่ออนิวท้องใช่ไหม ก็มีน้องออกมาหนึ่งคน น้องคนนี้ชื่อว่าน้องนิวเคลียร์ ทีนี้ คุณพ่อกับคุณแม่พัดเวิร์ดก็บอกว่า เอ๊ะ สิ่งของที่พัดเวิร์ดมีอยู่เนี่ย ไม่รู้จะไปไว้ไหน ก็เลยนำมาส่งมอบให้กับน้องครอบครัวของน้องออนิว มีอะไรบ้างนะสิ่งของที่นำมาส่งมอบเด็กๆอยากทราบแล้วนะคะดู เปโย เห็นไหมคะ เปอันนี้น้องก็ได้ใช้นอนนะคะ เปโยของน้องพาสเวิร์ด แล้วก็จะมี รถเข็น เวลาไปไหนมาไหนก็จะใช้รถเข็นน้องไป แล้วก็จะมีกระเป๋าที่ไปสำหรับอุ้มน้องใช่ไหมคะ จะได้ไม่ต้องแบกน้องไป น้องก็จะได้นั่งสบายๆ แล้วก็ยังจะมี ที่นอน นะคะ แล้วก็มีที่ปั๊มนม เวลาคุณแม่เก็บนมไว้ให้น้องไว้กินหลายๆวันก็จะปั๊มนมใช่ไหมลูก ต่อไป ก็จะมีผ้าอ้อม แล้วก็มี กางเกง แล้วก็มีผ้ากันเปื้อนให้น้องนะคะ น้องก็จะบอกว่านิวเคลียร์ขอบคุณมากครับนะคะ นี่คือสิ่งของที่พาสเวิร์ดใช่ไหมนำมาบริจาคให้กับ ใคร ไหนยืนขึ้นสิ ยืนขึ้นรอนะ พร้อมนะคะ เดี๋ยวมีอีกอย่างหนึ่งเด็กๆมือไว้บนตักนะคะ
วัดเปิด นั่งเลย
อันนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งของที่แม่พัดเวิร์ดเขานำมามอบให้กับออนิวเพื่อที่จะไปให้น้อง แต่บังเอิญวันนี้ขออนุญาตนั่งจะได้เท่ากับพัดเวิร์ด วันนี้ออนิวไม่มา คุณครูเก๋ก็จะเป็นตัวแทนนะคะพัดเวิร์ดถือ มอบของอันนี้คุณครูเก๋พัดเวิร์ดให้คุณครูเก๋เป็นเอาไปให้ออนิวใช่ไหม มอง อันนี้คือสิ่งของที่พัดเวิร์ดเขามีแล้วก็นำมาส่งต่อให้ออนิวแล้วนอกจากมีเปโย มีผ้ากันอ้อมมีรถเข็นแล้ว อันนั้นคือ ใส่รถไปให้เรียบร้อยแล้ว แต่ก็จะมีชุดอันนี้ใช่ไหมคะพัดเวิร์ด
ใช่
ใช่ ไหนเด็กๆตบมือให้พัดเวิร์ดหน่อย แสดงว่าครอบครัวพัดเวิร์ดเป็นไง คะน่ารักมากเลยรู้จักบริจาคสิ่งของใช่ไหมคะที่ไม่ได้ใช้แล้วนำมาให้ใครลูก
เอามาให้เอานิว
อ๋อนำมาให้น้องออนิวน้องออนิวชื่อน้องอะไรนะ
นิว
เอาพัดกลับนั่งที่ น้องออนิวชื่ออะไรคะ
น้อง
น้องนิวเคลียร์เก่งมากเลยตบมือให้พัดวดหน่อย มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีลูกสองคนเด็กๆระบายสีให้สวยเลยค่ะ
อันนี้ลูกหนูนะ
โอเคระบายเลยผม หน้าของพี่ๆหน้าของคุณพ่อคุณแม่เด็กๆไม่ต้องระบายนะคะระบายเฉพาะทรงผมแล้วก็เสื้อผ้าลงมือทำได้ค่ะเก่งมากเลย โอเคทำเลยค่ะ
จ้าด้วย
ระบายเลยระบายเลย ระบายเลยค่ะ จับสีสวยๆ
ระบายผม
ผมสีดำเก่งมากเลยผมสีดำระบายเลยค่ะ
ผมสีดำ
โอเคค่ะระบายเลยวิวตี้นั่งสวยๆลูก จับสีดีๆโอเคเอาขยับนิดนึง
มาใครเป็นสีม่วง
โอเคค่ะ ระบายสีระบายสี โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรใส่เสื้อใส่เสื้อ ผมสีดำนะผมสีดำ
สีดำ
อันนี้ผมของฮอตวูดบอกว่าเขาทำไฮไลท์ผมเป็นสีม่วงไม่เป็นไรโอเคระบายผมด้วยสีดำเพราะนั่นดีๆเก่งมากค่ะกลุ่มนู้นเป็นยังไงบ้างคะ
ผมสีดำ
ไหนดูซิ กลุ่มนี้
นี่ผมสีดำ
โอเคกีตาร์เก่งมากเลย
โดนหน้า
โอเคไอ้หนูนุ่นนั่งดีๆหนูนุ่นเป็นผมสีดำเลยนะเนี่ยหนูนุ่นนั่งดีๆแยมครับแยมครับทำครับลูก โอเคเก่งมากเลยค่ะ ระบายหน้าระบายเฉพาะผมตรงนี้ กีตาร์สวยโอเคกีตาร์สวยมากเลย กีตาร์ผมสวยมากเห็นไหมกีตาร์เขาระบายสวยมากเลยเห็นไหมคะ
ระบายสี
เราจะไม่ระบายสีหน้านะคะเราระบายสีทรงผมหนูนุ่มระบายสีทรงผมให้เหมือนกีตาร์เลยหาสีครับ กีตาร์ระบายสวยทรงผมกีตาร์นั่งสวยๆลูก
รองเท้าสีเหลือง
โอเค เก่งมากเลยพี่เบิร์ดเต็มที่เลยนะลูก ผลงานของเด็กๆนะคะจากครอบครัวสุขสันต์นะคะจะมีการระบายสีภาพนะคะอันนี้คือครอบครัวของเด็กๆมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีลูกแล้วก็มีพี่มีน้องนะคะ จากเมื่อกี้นะคะที่เราทำระบายสีภาพไปแล้วเกี่ยวกับครอบครัวมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีพี่แล้วก็ตัวเด็กตัวของนักเรียนเองใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณครูจะนำผลงานอันนี้ไปโชว์ไว้หน้าห้องให้ผู้ปกครองได้ดู นะคะ
คุณพ่อ
ค่ะทีนี้ เราจะมาพูดคุยสรุปค่ะ เราจะมาพูดคุยสรุปเกี่ยวกับ ครอบครัวของเราที่คุณครูเก๋เคยบอกเด็กๆไว้ออเดอร์จากนั่งสุภาพค่ะ เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับครอบครัวของเราที่ ภายในห้องเรามี2ครอบครัวใช่ไหมทบทวนอีกครั้งหนึ่งมีคุณครอบครัวของน้องพัดเวิร์ดครอบครัวของน้องออนิวแล้วก็คุณแม่ของน้องออนิวมีน้องอยู่ในท้องใช่ไหมคะพอคลอดออกมาคุณครอบครัวของน้องพัดเวิร์ดก็บอกว่าอุ้ยไม่รู้จะเอา
ใช่
นะคะไม่รู้จะเอาสิ่งของของพัดเวิร์ดตอนเล็กๆไปไว้ไหนดีก็เลยนำสิ่งของนั้นมามอบให้ครอบครัวของน้องออนิวนะคะไม่ว่าจะเป็นเปโย นะคะผ้าอ้อมกางเกงรวมทั้งที่นอนแล้วก็ที่ปั๊มน้ำนมของคุณแม่รวมทั้งรถเข็นแล้วก็ นะคะ ที่อุ้มน้องพัดเวิร์ดครับ ไหนเรามาขอบคุณพัดเวิร์ดก่อนพัดเวิร์ดมาหาคุณครูเก๋ นั่งตรงนี้
มีผ้ากันเปื้อน
เด็กๆตบมือให้พัดเวิร์ดอีกหนึ่งครั้งเก่งมากค่ะ
มีผ้ากันเปื้อนด้วย
พัดเวิร์ดกลับไปนั่งที่นะคะ โอเคค่ะโอเคค่ะโอเคค่ะ
มีผ้ากันเปื้อนสำหรับกินข้าว
ต่อ ทีนี้เด็กๆทุกคนก็สามารถนำสิ่งของมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เช่นถ้าชุดไหนที่เด็กใส่ไม่ได้แล้วนะคะเด็กๆก็นำมาแบ่งให้เพื่อนๆได้หรือของเล่นบางอย่างที่เด็กๆใส่ไม่ได้เล่นไม่ได้แล้วก็นำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆดีไหมคะ นี่คือการ
ไก่กุ๊ก
ดูแลครอบครัวของเราแล้วก็นำสิ่งของต่างๆที่เราไม่ใช้แล้วนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆนำมาของเล่นที่มีเยอะแล้วมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เชิญชวนคุณพ่อคุณแม่
มีอาหาร
นะคะแบ่งปันสิ่งของให้เพื่อนๆภายในห้องได้โอเคไหมคะ
แม่
โอเคตบมือให้ตัวเองดังๆเลยขอบคุณค่ะ